สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ค่ะเอามาพบปะกับเย็นจิตพรทีวีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะ พี่น้องสาวดำกำลังขับรถออกจากปั๊มค่ะเพราะว่า ไอ้อยู่บ้านลูกบุญธรรมมันบ่มีสัญญาณเด้อค่ะเด้อไม่มีสัญญาณค่ะ จะอ่าพอดีมาซื้อของค่ะมาซื้อของก็เลย ถือโอกาส จะ อ่า นำแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวหาที่ จอดรถก่อนค่ะ หาที่จอดรถกันนะพี่น้องเดี๋ยว จ้าพี่น้องมันบ่มีสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้อง ค่ะ เอามาบอกตัวเลขบอกแนวทางพี่น้องนะคะเนาะ เอายกให้เห็นบ่เนาะพี่น้องมันคือจังไง ไอ้มันไอ้หันหน้าสู่แดดบ่นี่จังได เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ได้ตัวเลขได้แนวทางนะคะแล้วก็จะมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้แนวทางมาจากอาจารย์พลกทมแล้วก็ปู แล้วก็อาม่านะคะ สองงวดนะคะที่สูตรสามตัวสาวดำไม่เข้านะคะเพราะว่าถ้าออกเบิ้ลออกหามไม่เข้านะคะก็จะมีอ่าออกสองศูนย์สองไม่เข้าค่ะแล้วก็สี่สี่หกไม่เข้านะคะงวดนี้สาวดำคิดว่า อ่าคงจะไม่พลาดนะคะสำหรับสูตรสาวดำนะคะแต่ว่าเพิ่งทำได้ สามสูตรนะคะโอ้โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่สามสูตรเดี๋ยวกันค่ะ ให้พี่ไอ เอฟ ซี ได้ดูปูปูลึกลับค่ะดูก่อนนะคะ อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ ทีนี้สาวดำก็จะมาเล่าเรื่องความเป็นมานะคะ เรื่องของสวนธรรมค่ะมี เอฟ ซี ถามมานะคะสาวดำก็จะต้องอธิบายให้ท่านได้ฟังกันนะคะ อ่ะ อันนี้สูตรสาวดำสูตรที่หนึ่งนะคะ เลขเด่นแปดสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ เลขตามนี้นะคะตามนี้นะคะ เอฟ ซี ที่รักจ๋าเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดแปด ห้า สอง ศูนย์เจ็ด สองแปดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์สองค่ะ แล้วก็ห้าศูนย์แปด แปดสองห้า แปดศูนย์เจ็ด สองเจ็ดแปดแล้วก็สองห้าเจ็ดค่ะ เลขสามตัวมีสิบหางนะคะ แล้วก็เลขสองตัวก็จะมีแปดสอง แปดห้า แปดศูนย์ แปดเจ็ดค่ะ สองห้าสองศูนย์นะคะแล้วก็สองเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะอันนี้เป็นสูตรของสาวดำสูตรที่หนึ่งสูตรเด่นห้าตัวบนนะคะแคปหน้าจอไว้เลยจ้า ค่ะพี่น้องจำได้บ่ค่ะว่าเอ่อของอาจารย์พลกทมเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์พลกทมนี่เพิ่นเข้ามาแปดงวดติดค่ะบาดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เข้างวดหนึ่งแล้วก็งวดที่สองเพิ่นบ่เข้าเพิ่นบอกว่าอาจจะผมเศร้าให้ก่อน เป็นปีแล้วค่ะที่อาจารย์พลกทมไม่ได้ให้มีมือนี่ค่ะเพิ่นโทรมาค่ะเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าอ่ะมาเริ่มกันอีกลองเบิ่งเพิ่นก็เลยเฮ็ดสูตรมาให้สาวดำส่งมาให้สาวดำเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะอ่า บ้านนี้ สวนถ้ำค่ะเว้าเรื่องสวนถ้ำ สวนถ้ำบ่ทันได้ไอ้เดินหน้าไปฮอดไสได้พี่น้อง อ่ามุงด้วยหญ้าหญ้าผุพังหมดแล้วค่ะไม่สามารถจะอยู่ได้นะคะเพราะว่าเสาก็ปวกเจาะมอดเจาะเบิดแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเสามันเป็นเสาไม้ ไม้ไม้ยูคาค่ะต้นทอขาเฮานี่ก็ตามมันสามปีเนาะมอดเจาะหมดแล้วพี่น้องบัดนี้หญ้าหญ้าก็ผุพังลงหมดแล้วค่ะอยู่บ่ได้ บัดนี้ปู่ย่าค่ะ ปู่ย่าเพิ่นก็ไปอัน เพิ่นไปเขาอ่าเขาเอิ้นหยังนะเอิ้นเข้าฝันเพิ่นไป คันเว้าตามภาษาบ้านเนาะเพิ่นเพิ่น มีมีร่างทรงผู้หนึ่งค่ะเพิ่นเพิ่นสื่อสารได้ค่ะ บ่แม่นผู้สามแปดแปดได้ค่ะเพิ่นสื่อสารได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า อ่าสาวดำมัน บ่เลี้ยงเพิ่นตาม ที่ นั่งก็เลี้ยงเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่านั่งเลี้ยงแต่ผลไม้เก้าอย่างน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มค่ะพี่น้อง มานี่เพิ่นนั่นเพิ่นอยากจะกินอาหารโบราณค่ะอยากสิกินอาหารโบราณอาหารโบราณเนี่ยก็หมายความว่าเพิ่นอยากกินเป็นข้าวต้มมัด แล้วก็เป็นข้าวหมก ข้าวหมกสมัยพ่อแม่เฮาเพิ่นพากันเลี้ยงกันปู่ย่าตาทวดเนาะนั่งจำได้ที่เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวดำข้าวแดงสินะคะแล้วก็เป็นนมจีนน้ำยา แบบโบราณนะคะข้าวดำข้าวแดงของหวาน อ่า มี มีลาบมีก้อยสมัยคนตะกี้เนาะเพิ่นเฮ็ดที่เพิ่นเอาไอ้กาบกล้วยค่ะ เอากาบกล้วยมาเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่ามาเฮ็ดเป็น อ่าสะอ่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะเขาเอิ้นกระทงสามเหลี่ยมแล้วก็กระทงสี่เหลี่ยมค่ะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไปวางไว้ตามสามแยกจังซี่น่ะสมัยนางเป็นเด็กน้อยเนาะ บัดนี้ต่อมาก็บ่เคยเห็นอีกเลยค่ะบ่มีผู้ใดเฮ็ดไป วางกลางบ้านเฮ็ดให้ผีบ้านผีซองหยังกินกลางบ้านก็บ่มีบ่เห็นแล้วพี่น้องมันสมัยมันเจริญมันเป็นยุค ยุคอันนั้นล่ะเนาะอายุอวกาศ <laughs> ค่ะบัดนี้เพิ่นเลยไปบอกว่าเพิ่นอยากกิน อาหารโบราณปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ อ่าปู่องค์อาจย่าดอกไม้เพิ่นไปซื้อกับอีกผู้หนึ่งค่ะแล้วผู้นั้นก็เพิ่นก็มาบอกสาวดำค่ะ มาบอกสาวดำว่าให้สาวดำอ่าเลี้ยงอ่าหาหาอาหารโบราณให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้กินค่ะพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ บาดนี้นางก็เลยฮู้แล้วอ๋อมันเป็นจังซี่นี่เองแต่ว่าหวยบ่เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องหวยปู่ย่าน่ะ เฮาเว้าตามความจริงนะหวยปู่ย่าบ่เข้ามา สามงวด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามว่ามันสามสี่งวดแล้วพี่น้องเลขปู่ย่าบ่เข้าเลย บาดใดมันเป็นจังซี่นี่เองบัดนี้วันที่ยี่สิบห้านางกลับนี่นางก็สิไปบอกค่ะนางก็สิไปจุดธูปบอกเพิ่น สิไปบอกว่าอั่นขออนุญาตให้เพิ่นให้ให้ถืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยก่อนนางสิหาให้เพิ่นกินหาอาหารโบราณให้แล้วก็ถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดข้าวดำก็มีข้าวดำข้าวแดงมีข้าวห่อหมก กล้วยนะคะไอ้ข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้มมัดแล้วก็ห่อหมกค่ะห่อหมกสมัยตะกี้ห่อหมก เอาใบเอาใบเอาใบจานน่ะนะ ต้นจานที่เป็น ไอ้เดต้นต้นจานที่มันมีดอก เหลืองๆงามๆอยู่ตามไร่ตามนาตามทุ่งพี่น้องทุกมื้อนี้นางก็บ่ค่อยเห็นเด้ขับรถไปไสนางก็บ่ค่อยเห็นเด้ไอ้ดอกดอกต้นดอกต้นจานเนี่ยต้นจานมันอยู่ในนาในสวนสมัยก่อนน่ะ มีต้นจานทุกทุกนาพี่น้องสมัยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้โอ้ยหาบ่มีดอกตะแบกบานแข่งดอกจานหน้าแล้งเนาะดอกตะแบกบาน แข่งดอกจานหน้าแล้ง ม่วงแดงแต้มแต่งสองฝั่งแม่มูลตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะบัดนี้เลยเว้าความเป็นไปท่านมาพี่น้องปู่ศรีสุโธเด้อค่ะพอปู่ศรีสุโธเฮาเพิ่นได้มาหกศูนย์เก้าแล้วก็แปดศูนย์พี่น้อง สองตัวบนล่างนั่งจับให้เด้อหกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้าแล้วก็แปดศูนย์พี่น้องนี่เด้อปู่ศรีสุโธ อันนั้นไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้จ้ะบ้านนี้ เลขของอ่าเลขของอัน อ่าอาจารย์พลกทมเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวนางอัน อ่านี่เดี๋ยวนางสินั่นให้ค่ะ ค่ะเพิ่นบ่ได้ให้มาหลายงวดแล้วพี่น้อง ได้กลับมาศักดิ์สิทธิ์อีกคือเก่านั่นล่ะเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้นั่งอันนี้ก่อน ค่ะเลขเลขปูไม้ค่ะพี่น้องปูไม้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยได้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะเลขปูไม้ค่ะพี่น้อง เอา เนาะบัดนี้เลข อาจารย์พลกทมค่ะพี่น้องนี่เด้อ อาจารย์พลกทมกับพี่น้องเพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องไอ้นี่เด้อเพิ่นบ่ได้ให้มาตั้งเป็นปีแล้วเนาะบัดนี้เพิ่นก็ เดี๋ยวตนขึ้นฮอดขึ้นถึงให้เพิ่นเฮ็ดสูตรมาใหม่เนาะพี่น้องอาจารย์พลกทมค่ะเพิ่นหน้าตาหน้าตาเลขที่เพิ่นให้ก็เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง โอ้อันอันขีดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขีดมันก็เลยเป็นบ่ระเบียบเนาะ จ้ะอาจารย์พลกทมได้นั่ง ขีดจังน้อยก็เนาะพี่น้องบ่ขีดมันก็บ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดเนาะ เออจังซี่เนาะ แม่นบ่ อาจารย์พลกทมค่ะเพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มามี ห้าศูนย์สามค่ะสี่ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สองแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง อันนี้เป็นเลขสามตัวค่ะมีสี่หางค่ะ เลข สองตัวบนล่างเพิ่นก็จะมี ห้าสาม ศูนย์สอง เจ็ดเก้า ศูนย์สาม เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าเก้าค่ะพี่น้องเด้อฮะโทรศัพท์เครื่องใดดังเนาะบัดนี้ อืม พี่น้อง เป็นกันเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ระบาดนี้เด้อพี่น้องเลขปูญาสวนถ้ำค่ะ อาม่าค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาสี่ศูนย์ห้าแล้วก็สามศูนย์ บาดนี้นี่นังจับให้เนาะบทล่างบาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์ค่ะปูญาเนี่ยเพิ่นศูนย์ค่ะเพิ่นศูนย์ให้สาวดำเนี่ยเพิ่นศูนย์ให้ทุกคนเพราะว่าเพิ่นอยากกินอาหารเพิ่นอยากกินอาหารโบราณค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากกินอาหารโบราณค่ะนางสิไปจุดธูปขอเพิ่นเด้อนางสิกลับจากราชบุรีเนี่ยวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็สิออกไปหาเพิ่นสิไปจุดธูปสิไปบอกเพิ่นว่าขอ ขอเลขอันให้ออกให้ให้เลขปู่ย่าเข้าในเลขในเลขในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนข้อที่หนึ่งคือนั่งหูแล้วบาดนี้เพราะเพิ่นมาเว้าให้ฟังเนาะเพราะว่าอันเลขบ่เข้ามาสามสี่งวดแล้วค่ะตั้งแต่เป็นสวนธรรมมาเลขปู่ย่าสิเข้ามาตลอด อันนี้เพิ่นบ่เข้าสามงวดหรือถึงสี่งวดแล้วพี่น้องบัดใดมันเป็นจังซี่นี่เองคือเพิ่นไปซื้อกับอีกเอ่อร่างทรงอีกผู้หนึ่งค่ะมาเพิ่นมาบอกนางเด้เพิ่นมาบอกนางฮอดบ้านเลยก่อนนางก่อนนางสิมานี่ ก็อ่าอันนี้นางก็เลยมาคิดได้เพิ่นเพิ่นศูนย์แฮงนี่ค่ะอันนี้เพราะว่าเพิ่นเอาได้เมื่อวานนี่ก็ เนี่ยค่ะเพิ่นศูนย์แฮงเพิ่นบ่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แฮงพี่น้องนางก็เลยมาเขียนไว้นี่ได้ศูนย์ศูนย์นี่ บัดนี้สิไปขอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้ขอเพิ่นเมตตาให้เพิ่นให้เฮาก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่สามตัวก็แฮงดีล่ะสิเลี้ยงเพิ่นอย่างเต็มที่เลยพี่น้องเด้อเรื่องเลี้ยงอาหารเพิ่นอยากกินอาหาร อ่าโบราณค่ะ อาหารโบราณก็จะมีข้าวต้มมัดแล้วก็อันข้าวต้มห่อข้าวต้มมัดแล้วก็ ข้าวหมกแม่ค่ะข้าวหมกที่เอาใบตองห่อเป็นหมกข้าวหมกค่ะแล้วก็อาหารหวานข้าว เห็นแต่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดเนาะเอา เอาอันอันไอ้กินมิ้นหม้อแม่ค่ะก้นหม้อเพิ่นมาคลุกกับข้าวเจ้าเป็นข้าวข้าวดำข้าวแดงค่ะอันข้าวแดงเพิ่นก็เอาปูน ย่องไอ้กำใส่กันจังซี่แม่พี่น้องอาหารหวานข้าวพวกพี่น้องเพิ่นก็บอกแล้วว่าเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เด้อเรียกปู่ย่าสวนธรรมเด้อค่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ จ้ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะแล้วแต่จะดวงเฮานำแหละเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาฮักกันแพงกัน อย่าถิ่มอย่าปากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะแม่นเฮาบ่ได้อยู่ ใกล้นำกันใกล้ๆกันแต่เฮาก็เห็นกันทุกมื้อเนาะ เอฟ ซี ก็เห็นสาวดำอยู่ในช่อง YouTube สาวดำก็บ่เห็นหน้า เอฟ ซี ดอกแต่ได้เบิ่งนำคอมเมนต์ <laughs> เนาะก็คันเหลือตนเย็นจิตพรทีวีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ มันอะไรเนาะมันนี่นั่ง ขอทุกท่านโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตโทรศัพท์อันกลับไปหาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาค่ะไอ อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวให้เย็นจิตพ่อทีวีเนี่ยนะจ้า